สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกตุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดโคไรย์นะคะ ครบรอบ1ขวบแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้มีการจัดอะไรที่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้จัดวันเกิดอะไรให้เขาแต่ก็มีเค้กมีทำฉากลูกโป่งแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ที่บ้านเราเนาะเพราะว่าเขาก็แบบ1ขวบแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบถ่ายรูปเก็บไว้ก็เลยจะซื้อลูกโป่งมาจัดเป็นฉากถ่ายรูปแล้วก็มีเค้กให้เขาแค่นี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบจัดงานวันเกิดที่ต้องแบบเชิญคนนู้นคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเกดว่าเขายังเด็กไปถึงเชิญใครมาเขาก็ไม่เข้าใจหรอก <laughs> ก็จะเป็นแบบกินแบบฉลองของผู้ใหญ่มากกว่านะคะ แต่เกดก็อยากให้มันเป็นวันสำคัญของเขานี่นะคะ ก็เป็นของที่เราซื้อมานะคะ ทุกคนเป็นลูกโป่งนะคะ แล้วก็ของตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาไว้เป็นแค่แบบฉากถ่ายรูปเฉยๆ ซึ่งเราซื้อที่สูบมาที่สูบมันพัง มันสูบไม่ได้นะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงสูบไม่ได้นะ เราต้องเป่าปากเอานะเนี่ย นี่คือกองทัพลูกโป่งของพวกเรานะคะ <laughs> เป่าปากนะคะทุกคน เพราะว่าที่สูบมันสูบไม่ได้ ไม่เข้าใจว่าทำไม มันสูบได้แต่อันพวกนี้นะคะ นี่แล้วก็มีเลขหนึ่งด้วย เหลือลูกโป่งอยู่เท่านี้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการจัดนะคะ
เบรกไว้อยู่หรือเปล่า
เอาค่อยๆกันละพอแล้ว
หัวเราะอะไรมาก
กดแรงดิกดแรงมันก็ต้มแล้ว
มวนเนาะ
ไอ้เธออยากทำไหมสนุกมาก
โอ้ยฉันกลัวแตกขนาดนี้
พอละ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ้ากันเป่าปากไปเคิงหนึ่งเลย
เกือบใจขาด
หลับแล้วไป
หลับได้เหรอ
ฉันเอาพานอนแล้วเอตบตบตบก้นอ่ะ
หลับ
ชอบชอบ อุ้ยเกือบแตก
อันนี้เกือบ
พี่เก๋เห็นนะ
โน่นเสร็จแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะผูกผ้าตรงหน้าต่างนะคะแล้วก็ จะเอาลูกโป่งไปเรียงใส่ตรงหน้าต่างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ เรียงลูกโป่งนะคะให้เป็นช่อเป็นช่อซึ่งทุกคนก็มีฝีมือในการ ประดิษฐ์ประดอยอย่างสูง <laughs> ไม่รู้ผลงานจะออกมายังไงนะคะ เธอมาดึงดูแล้ว ไหนปลายมันอยู่ตรงไหนอะ
อุ้ย
ตรงนู้น
เอาอะไร
ดึงดูซิอันลูกแรกอะ ยืดไปดูซิ
ว้าว
สวยงามอยู่นะ
อิจฉาโคลาย
ทำไมอะวันเกิดเธอแต่ฉันจัดให้ก็ได้นะ แต่ฉันไม่อยู่อะให้แม่แล้วกัน
ก็เพลงลูกมาแล้วกัน เดินอย่างนี้นะ
<laughs> งานยังไม่เริ่มเลยพังแล้วอ่ะ โอเคพอละ เรียบร้อยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับทำอะไรครับขอบคุณครับ
<laughs> นี่นะคะว่าวันนี้ซุ้มถ่ายรูปวันเกิดโคไรย์นะคะ มีเลข1ตรงนี้ แล้วก็เค้กนะคะ น่ารักมากนี่เราช่วยกันจัดนะคะออกมาดีกว่าที่คิดสวยงามกว่าที่คิดนะคะ <laughs> มาแล้วครับ เจ้าภาพของเรามาแล้ว ว้าวลูกชอบไหมอันนี้ก็เป็นเค้กของคุณยายนะคะ นี่ก็เค้กของโคไร แล้วก็มีเลขหนึ่งเพราะว่าโคไร1 ขวบนะครับ
ขอครับขออย่างเดียว
มัมมัม
มัมมัม
เดี๋ยวค่อยมัมมัมโคไรครับ
มัมมัม ชี้อย่างเดียว จะเอาอันไหนลูกอันไหนอ๋อเดี๋ยวค่อยหม่ำนะลูกเนาะ
เดี๋ยวค่อยมัมนะครับรอสักครู่นะครับ
เฮ้ยเจ้าของวันเกิดขึ้นรอแถวมือนี้เหรอ มัมมัม โอ้ไปแล้ว
เนี่ยมันเป็นหมอลำแล้ว
เราจะถ่ายรูปกันนะคะ
นู่นนู่นนู่น
โคไร
เอออย่างเดียว
โคไร
นู่นนู่นนู่น
บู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  เอามืออาจารย์ยิ้มหน่อย ครับ โคไร
เดี๋ยวไปจับแก่
วุ่นวายมากนะคะกว่าจะได้รูป
นู่นนู่นนู่นเอาป้าป้าทำอะไรป้าป้าทำอะไร
Alright.
ไอ้
นู่น
โคไรมองกล้องคือแต่มันแกงนี่แหละ โคไรนี่มองกล้องละ ได้หนึ่งโคไร
อืม
วาวานู่นวาวานู่น
ว้าวว้าวว้าว
วา
กว่าจะได้รูปแต่ละรูปนะคะโคไร โคไร เขาตื่นเต้นนะคะเขากรี๊ด กรี๊ดการ์ดอู้
นี่ของน้องนี่ของน้องนี่ของน้อง
เดี๋ยวน้องได้กินเดี๋ยวน้องได้กิน
นี่ของน้อง
เดี๋ยวน้องได้กินครับ
แม่
แม่ เฮ้ยไปกันหน่อย
Alright.
อ่าน้ำลายเต็มเลย เอาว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 าดิวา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 
Happy birthday to you.
ช
Happy
Happy
ะชะชะชะ
birthday to you.
birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
ชี้อย่างเดียว
จะกินอย่างเดียว
Mama, mama, mama.
มัมมัม
Mama.
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
Go.
ไปไปไปนู่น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  กูได้วาวาอยู่นู่นวาวาอยู่นู่นลูก
หนึ่งสอง ใคร
เออ อ่ะกิ้งกิ้งกิ้ง
ถ่ายรูปได้ไหม
ได้
อะไรถ่ายรูป
มักสำเร็จเลย
มาให้ใส่
ย่ำให้เขาเฮ็ดให้
โอ้ที
Can you take photo? Happy birthday! เป่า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  อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเป่าเค้กกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีของขวัญนะคะให้โคไรย์ด้วย เดี๋ยวเราจะให้โคไรย์แกะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวตัดเค้กกันก่อน นี่โคไรย์ให้ตาตาเร็ว นี่ให้ตาตาก่อน
ครับ
อ่ะให้ตาตา
ขอให้โคไรย์เป็นเด็กดีนะว่านอนสอนง่าย และก็น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไป
ขอบคุณครับเดี๋ยว ขอบคุณครับก่อน
ครับก่อนลูก
ครับ ไอวี่จะกินงูนะคะ
งูกับจระเข้พี่จอง
แล้วก็จระเข้ด้วยเหรอ
ใช่เขาจองงูกับจระเข้
แล้วจระเข้ฉันจะเอายังไงให้เธอเนี่ย
ขอตีนจระเข้สีขาวแล้วกัน
Hey.
Wait, I want crocodile too.
But be careful, maybe inside there's something because
ทำไมไม่เอายอยักษ์มาด้วย
<laughs> เดี๋ยวเราจะเอาเค้กไปให้ตานะคะ ตาอยู่ข้างบนบ้านตาทวดของโคไรย์แล้วก็เดี๋ยวจะให้ตาทวดเนี่ยอวยพรวันเกิดโคไรย์สักเล็กน้อยนะคะ ไหนอวยพรหลานดูจักหน่อยหลาน
เดี๋ยวปิดแม็กก่อนเว้ย
เอาให้อวยพรวันเกิดหลานหน่อยสิ ไปมานี่ ให้ตากินให้ตากิน
ไปบายบายจุ๊บจุ๊บบายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊าย บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ <laughs> เดี๋ยวเราจะตัดเค้กอันนี้ไม่อยากตัดเลยมันน่ารักมากนะคะไม่มีใครกินยีราฟเหรอเนี่ย
ไม่เอาอ่ะแบบโอ้โหนี่ก็ไม่กล้ากินแล้วนะ
น้องเกดอยากกินลิงตัวนั้นน่ะ
ลิงเนี่ยเหรอ
เออ
เกลียดจองแล้วไม่ได้
น่ะ
เฮ้ยน้องกินนกอันนี้ก็ได้เนี่ยนกหลากสี
<laughs> ไปเลย
โอ้
ไปเล
ยเป็ดผ่านเลยลูกโป่งกุลาย
ย
ไม่นั่นไปแกะไปเล่นเดี๋ยวมันก็แฟบตอนเช้ามาแฟบ เริ่มตาลายเริ่มจะเบื่อละ จากอันไหนก็ไม่ได้สักทีลายไปหมด
อะไรครับ อะไรครับ <laughs>
โคไรครับแม่ก็อยากจะฝากถึงลูกเนาะวันหนึ่งที่ลูกโตขึ้นแล้วลูกก็เข้าใจในสิ่งที่แม่พูดแล้วลูกก็กลับมาดูคลิปนี้แม่ก็อยากให้ลูกอะรู้ไว้นะครับว่าแม่รักลูกมากนะคะสุขสันต์วันเกิดลูกวันนี้1ขวบแล้วแม่ก็ขอให้ลูกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขมากๆมีทุกข์น้อยๆนะคะได้เติบโตไปใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นเนาะลูกเนาะพ่อกับแม่ก็จะอยู่เคียงข้างลูกแล้วก็จะสนับสนุนลูกทุกๆอย่างที่ลูกอยากทำนะคะเราก็ จะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะเป็นเพื่อนสนิทให้ลูกด้วย <laughs> มามา เนี่ยแม่พูดถึงลูกอยู่เนี่ย <laughs> กำลังจะซึ้ง จังหวะซิทคอมมากก็ลายมอมมอม <laughs> นั่นแหละ เนาะเราไม่พูดอะไรกันมากเนาะเราคุยกันทุกวันอยู่แล้วเนาะลูกเนาะ ก็แม่กับพ่อรักลูกมากนะครับแล้วโคไรจะแกะของขวัญวันเกิดนะครับ เอาอันไหนก่อน อันไหนก่อนดีครับ ครับโอเค <laughs> อ่ะฉีกฉีกฉีก เปิดเลย
You don't like?
<laughs>
You like it? Ah. Open.
เออน่ะเปิดเปิดเปิดแกะแกะฉีกเลย
หืม
อย่างวะ
สงสัย <laughs> สงสัย
อ่ะนี่เอ้
Oh.
ยอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยังลูก ขอบคุณครั
<laughs> ครับครับบาบานี่แกะของคุณยายเลย
บ เก่งจังเล ย
Don't eat grandmother.
ช่วยกันช่วยกันกับยายช่วยกัน
ยายช่วยแกะนะลูกนะนี่มันคือหยังวะ มันคือหยังวะ โอ
โอ้
้
Oh.
ลูกชอบปะลูก
เป็นเสื้อผ้าหนึ่งชุด
ชอบไหมคร
ขัอบคุณครับยายๆยังคร
บ เออัไหนไหนยายดูซิมันสวยไหม
บ
เอ
โอ้
๊ะ มีป้ายด้วยกางเกงด้วยลูก
Oh.
โอ้
เอ๊ะ เดี๋ยวมาปีถัดไปนุ่งตัวนี้มาเด้อลูกเด้อ นะนุ่งชุดนี้มาเด้อปีถัดไปเด้อ
<laughs> ครับเร็วแกะเลย
I cannot open it.
<laughs> โอ้ยคือล็อกแน่นเลย
Oh.
<laughs> ไอ้มี่ทำไมเธอล็อกแน่นจังเลย <laughs> สุดจะทน
Oh.
อุ๊ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรชี้ โอ้ย
Oh.
โอ้
กบ
กบ
เอาให้ก็ได้เฮ็ดหยังนี่
Oh.
เหรียญจังไหนคนไร
ใช่นี่ก็ไล่เฮ็ดจังไดนี่ตัวนี้ โอ้
โอ้
ก็
ยกบกบไหนกบร้องยังไงครับ
ขอบคุณยังขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนาวีเดี๋ยวขอบคุณครับนาวีครับ
ครับเอากินอย่างเดียวกระดาษ
Oh.
มันจะหกลูกมันจะหก ถือดีๆถือดีๆ
อืม
อร่อยเหรอ อร่อยมากไหมครับ ฮะ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะปาร์ตี้วันเกิดโคไรก็จบลงแล้วนะคะ ทุกคนก็มีแค่นี้นะคะเราก็แค่เป่าเค้กถ่ายรูปคือจุดประสงค์ของวันนี้เกดก็แค่อยากถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ เพราะว่าเขาแบบ1ขวบแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากทำให้เขานะคะ ก็มีแค่ครอบครัวเราที่บ้าน 5-6 คนนะคะ ก็โคไรเนี่ยก็อยู่กับเรามา1ปีแล้วเนาะเราก็รู้จักเขามาได้1ปีแล้วนะคะ ใช่ไหมครับ ฮะ แป๊บเดียวเองเนาะเหมือนแบบเพิ่งคลอดไม่นานเองเกดก็ยังแบบเหมือนเพิ่งหายเจ็บแผลไปไม่นานเองนะคะ เกดก็ฝากทุกคนนะคะเอ็นดูโคไลอยู่กับโคไลไปอีกนานๆใช่ไหมครับ ดูผมเติบโตไปด้วยกันนะครับ อ้าว <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาอวยพรวันเกิดโคไรนะคะ เราอาจจะแบบไม่ได้ตอบเนาะเพราะว่ามันก็เยอะมากแล้วคือคอมเมนต์เวลาที่เกดลงอะไรเกดก็จะไม่ค่อยได้มีเวลาตอบถามว่าอ่านไหมก็อ่านนะคะ ทุกคนแต่ว่า อาจจะตอบบ้างที่เป็นคำถามเนาะเกดไม่ใช่ว่าแบบละเลยไม่ได้ใส่ใจนะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆนะคะ เกดก็ ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> บางคนเกดว่าคนส่วนใหญ่ที่ตามเราก็เข้าใจแหละเนาะเพราะว่าเกดไม่มีแอดมินไม่มีคนช่วยนะคะ เกดเป็นแอดมินเองถ่ายคลิปเอง ตัดต่อเองทำทุกอย่างเองคนเดียวเลยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอบคุณครับด้วยค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
<laughs>
ขอบคุณครับ